ตอนนี้นะคะทีมงานนะคะ ทีมงานแอดมินกับทีมงานเด็กๆน้องๆน้ำมนต์นะคะก็พร้อมที่จะนั่ง banana boat แล้วนะคะตอนนี้ เรามาเป็นกำลังใจให้พวกเขาดีกว่านะคะทุกคน วันนี้แอดแอนไม่ได้ลงเล่นน้ำนะเนื่องจากว่านะฮะเขาเรียกว่า เพลียนิดหน่อยนะคะ ร่างกายไม่สะดวกในการเล่น ก็พาลูกสาวมานะคะ วันนี้น้องนาเดียกับน้องฟางไม่ต้องเฝ้าโดมแล้วนะคะวันนี้ มาเล่นค่ะ นะเพราะว่าน้องนาเดียกับน้องฟางก็ ดูแลโดมนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่น้ำนะมาเล่นน้ำโอ้นำทีมเลยน้องเมลอนนะฮะ นะโอ้น้อง โอ้เล่นใหญ่จัดใหญ่ครับพี่น้องเล่นใหญ่จัดใหญ่ ขอมือทุกคนหน่อยค่ะขอมือทุกคนหน่อย เอ๊ สุดยอดสุดยอด ขอให้โชคดีนะฮะขอให้โชคดี ไปแล้วนะพี่น้องไปแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูความสนุกนะม่วนชื่นนะฮะ เอาแบบจัดเต็มเลยนะพี่จัดเต็ม ไปแล้วนะพี่น้องไปแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเล่น banana boat นะคะ ก็นั่งได้ประมาณ6 คนนะคะ อุ้ยได้ของเล่นใหม่ด้วย
แม่ไม่อยู่แล้วใครจ่ายเนี่ยครับนี่
มีน้อยได้ของเล่นใหม่ด้วยลูก โอ้โหดู
ป้าแอนนะป้าแอน
พี่อะเลี้ยงเม็ดน้อยละ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยังลูก
ขอบคุณค่าป้าแอนก่อน
ขอบคุณป้าแอนยัง
นี่ไงป้าแอนอยู่นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ขอบคุณค่ะอาลูกอ่ะถูกลอตเตอรี่นะฮะอ่ะเลี้ยงมินน้อยนะฮะทุกคน เอ้ย
น้องจิโกได้ของเล่นใหม่แล้ว
<laughs>
เล่นแล้ว
น้องจิ๊กโก๋ได้ของเล่นใหม่
จิโกได้ของเล่นใหม่แล้ว
ของเขา
งงหนู
ของใครของใครลูก
ใคร หนูเอานี้ไหม โอเค หนูเอานี้ดีกว่านี่หนูเอานี้ไปนี่ของหนูมา
ไม่เอาไม่เอาแย่งกันแล้วลูกอย่าแย่งกันนะลูก ตายตาย
โอเคอ่ะ
เออเมื่อกี้ก็แย่งห่วงยางพี่แอดมินแล้วนะน้องจิโก้นะ
เออ เออ
ลุงก่อขอนี้ได้ไหมคะ
เออเอาไปเล่นเถอะ
เออ
เออได้ของเล่นใหม่แล้วลูก
เออ
เอ็นของลุงกอนี้นะ
น้องจิโก้ได้ของเล่นใหม่แล้วลูก
เงยหน้าขึ้นมาร้องไห้ซะกลัว
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เอาเอาเ
เอา
ไหนเพื่อนเรา
ก็บไว้เก็บไว้ใส่ของกลับ
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว
ไหนอันไหนอันไหน
นี่ฝั่งนี้
อ๋อมาแล้วมาแล้วเนี่ย
สีเขียวสีเขียว
มาลุงกอตักให้
โอ้โหเร็วมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
กรีดกรีด
เดี๋ยวจ่าเอ็มอยู่ข้างหลังกรี๊ดหนักมาก
โอ้ย
คนอยู่หลัง
ล้ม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  เฮ้ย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 
เอาทำไมไปล้มไกลนู่น
เดี๋ยวเสียงแอดเสือดังกว่าเราอีก
โดนเทแล้ว
โอ้ยโดนเทแล้ว
สะใจ
จริงนะเล่นแล้วเพลินเลยอ่ะ
อันนี้ตักอะไรคะอันนี้ตักอะไรคะ
ยังไม่ขึ้นจากน้ำเลย
หาทองค่ะหาทอง
อาทอง
ขุดทองขุดทอง ทองที่ชิดทำหายวันนั้นยังไม่เจอละ
เออ
เผื่อเจอแถวนี้
มัน
ไงไง
โอ้คลื่นแรงอ่ะคลื่นแรง
โอ้คือแรงคือแรงเอ๊ยยังไม่เห็นเสือกระโดดเล่นอะไรเลยนะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
หอย
ฮะ
แม่คุณ
หอยเธอเลย อันนี้ไงเอาไว้ปลูกอย่างนี้เนี่ย
เมื่อกี้นะก็ พี่ที่ขับเจ็ตสกีนะก็นำ ทีมงานนะไปคว่ำไว้ตรงนู้นนะทุกคนตอนนี้กำลังขึ้นเรือมาแล้วนะกำลังขึ้นเรือมาแล้ว banana boat กลับมานะคะ
บ่อน้ำเดี๋ยวเราจะทำ
ดูนะฮะดูนะฮะนี่นะฮะนี่ อ๋อเปลี่ยนตำแหน่งที่นั่งด้วยเปลี่ยนตำแหน่งที่นั่ง โอ้
หอยลอยหอยลอย
ลุงชิดถ้าลุงชิดมานอนตรงนี้นะเราก็จะตกลุงชิด
เอาจ่าเอ็มเปลี่ยนตำแหน่งกันที่นั่งแล้วตอนนี้
เอาไหมให้พ่อมานอนตรงเนี้ย
ถูกต้องเลยให้พ่อมานอน
เอา เดี๋ยว น้องน้ำมนต์ไปอยู่ข้างบนนะฮะตอนนี้
ฮะ
น้องน้ำมนต์ไปอยู่ข้างบนจ่าเอ็มอยู่ตรงกลางฮะจ่าเอ็ม
บนไหน อ๋อสลับตำแหน่ง
สลับตำแหน่งกันนั่งแล้วตอนนี้
ขอหน่อยค่ะเดี๋ยว
นี่
ตอนนี้ผู้โดยสาร
น้องนาเดียสลับกับ
บานาน่าโบ๊ทนะฮะมีการสลับตำแหน่งแล้วนะฮะ
สลับตำแหน่งกันนั่งฮะ
นี่โกแย่งของหลานไม่ยอมวางเลย
บอก
แอดมินขอหลายรอบแล้ว
เออ
สรุปซื้อให้ใครใช่ไหม
ซื้อให้ใหม่ไหม
น้ำเข้าไปแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ยมีบ่อน้ำด้วยบ่อน้ำด้วยเอามาอีกบ่อหนึ่งหยิบมาอีกบ่อหนึ่ง
โอ้ยดูมีบ่อน้ำด้วย
หยิบมาอีกบ่อหนึ่ง
โอ้โห
มินมาขุดตรงนี้เลยนี่
โอ้ดู
โอเคไป
โอเคโอเค
เอ้ารถเบี้ยวแล้วเอาไปคืนเขาลูกเอาไปคืนเขา
ทำไมรอพี่เอาแล้วอ่ะ
เอาไปคืนเขาทำไมเป็นอย่างนี้เอาไปคืนเขาเร็ว
ไปเล่นยังไงเนี่ย
เอาไปคืนเขา ขุดตรงนี้นะเนี่ยนี่ขุดตรงนี้แล้ว
โกเมื่อกี้แอดมินหน้าเหวอเลย <laughs> ล้อเบี้ยว
นี่ขุดตรงนี้แล้วนี่
โอ้ไปแล้วไปแล้วนู่นเดี๋ยวเราจะส่องให้ FC ดูนะนู่นอยู่ทั้งพูดเลย นายน้องนุ่นเอาซูมไกลเลยละเรา นี่นะโอ้ เนี่ยค่ะ ที่นี่เป็นน้ำจืดนะคะไม่ใช่น้ำเค็มนะคะ
ปูนใหญ่เลย
ช่วงหลังๆมานี้เริ่มจะเค็มแล้ว
<laughs> โดยเฉพาะจิโกมาเล่นนะเริ่มจะเค็มแล้ว
เยี่ยวไปเมื่อกี้นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาจะมาเทหน้าเราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเขาจะมาเคจะเทหน้าเราแล้วจะเทหน้าเราแล้วตอนนี้
มา
โอ
เทข้างหน้านี่ใกล้ๆกล้องเลย
้ย เอาแล้ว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 
เขาส่งสัญญาณแล้วเขาส่งสัญญาณแล้วว่าเขาจะเทนะ
เราจะได้
หมูสับไม่ใส่พริกเลย
เราอย่ากระพริบตาเราอย่ากระพริบตาฮะงานนี้
ข้าวหมูสับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ย
มีคนตั้งตัวไม่ทันด้วยนะ
โอ้ย ดูฮะแต่ละคนนะทีมงานแต่ละคน ไหนจ่าเอ็มอยู่ไหนนี่หาจ่าเอ็มไม่เจอโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยสนุกสนานกันน่าดูเลย
หมดเวลาแล้วฮะ400
หมดเวลาแล้ว 400
แป๊บเดียว
โอ้โหพี่น้อง หมดรอบหมดรอบหมดรอบนะ
โอ้น้ำเต็มบ่อ
ก็เรียกว่าได้ความมันความสนุกนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนานๆครั้ง นะคะทุกคนก็เขาเรียกว่า
ปีละครั้ง ถึงจะได้มาเนาะ
เหน็ดเหนื่อยเนาะเหน็ดเหนื่อยนะก็มาพักผ่อนนะคะจ้ะ
ดู before ดูสภาพ before กับ after นะฮะ
ว่าไง ว่าไงเด็กๆว่าไงเด็ก
ก็ไม่เท่าไหร่
<laughs> เด็กๆเป็นไงคะเด็ก
มีใครแบบว่าได้ชิมน้ำทะเลบ้างฮะ
<laughs>
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรวมหน่อยถ่ายรวมหน่อยอ่ะยืน
เฮ้ยลืมไปไม่ใช่น้ำทะเลนี่น้ำจืดเนาะ
น้ำจืดแล้วนี่น้ำจืด
ไม่เค็มไม่เค็มเนาะได้อยู่ได้อยู่พอ
ไม่เค็ม อ่ะ
ไม่
กิน
เข้
เริ่มเค็มแล้วพี่
ได้เนาะ
าเฟรม
นะ
เริ่มเค็มเมื่อ
ทำ
เริ่ม
กี้
ยังไงให้ตัวเองสวยอ่ะ
เค็มใช่ไหม
ไม่ได้ครบทุกอย่าง
ทำยังไงให้ตัวเองสวย
เพราะคนลงเยอะแล้วเริ่มเค็มแล้ว
one two three โอเคโอเค
นะฮะก็
ทีมเจ็ตสกี banana boat นะ
โอเค คลิปนี้ประมาณนี้
โอ้โห
สนุกสนานที่หาด
มินน้อยนะไม่ยอมโอ้โหไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลยนี่ นะ
มินน้อยไม่เท่าไหร่อ่ะน้องกิ๊กโกนี่สิ น้องกิ๊กโกไม่ยอมขึ้นเลย
อย่ามาพูดพี่หนูนะ
ระหว่างจิโกกับแอดมินอยู่ตอนนี้
แอดมินกับจิโกก็จะตีกันอยู่
พี่เอ็นแหละเป็นเหตุซื้อของเล่นให้แย่งกัน
อ่ะ โอ้
เออ
อะ
พี่แอนลำเอียง
เนาะ ซื้อให้น้องจิโก้ด้วยเนาะจะได้ไม่แย่งกันเนาะ
ไม่ซื้อให้น้องจิโกเลย
เออ อ่ะ จะเล่นอะไรกันดีครับพี่น้องวางแผนกันแล้ว วางแผนกันแล้วจะเล่นอะไรอีก
ให้ปลาบินกัน
ปลาบินอีกแล้วเหรอ
ปลาบิน
เขาถูกใจกันก็ถูกใจ
โอ้จานบินฮะถูกใจ
โอ้นี่เอาขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอ้ย
น้องจิโกอย่าแย่งพี่
อย่าแย่งไงอย่าแย่งกันดิ
ขอโทษค่ะ
อย่าแย่งดิเอออุ้ยมองหน้าเลยเมื่อกี้มองหน้าเลย
น้องจิโกอย่าแย่งพี่แอดมินนะ
เอ้ย
โมโหเลยอ่ะ ดูเราเลยอ่ะ
บอกพี่เขาเลย ตอนเนี้ย ไป ใครอ่ะเหมียวเล่นไหมเหมียว
มีแอดมินเก็บกดมาหลายวันวันนี้ปลดปล่อยเลยลูกเอ้ย ปลดปล่อยเลยได้เล่นน้ำสมใจเลยวันนี้ โอ้ดู นะ FC ก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
ถ้าก่อนไม่รู้เลยว่าเขาเตรียมพร้อมตอนไหน จ้องหน้าเขาอ่ะไอ้เจ๊เขาจะบินแล้ว
พี่เหมียวนี่ไป
ไม่คิดแบบบอกพี่เขาเอาปลาบินหน่อยตัวนึง
ปลาบิน พี่เอาปลาบินให้น้องเขาอีกรอบนึงเหรอ
แอดแนนเตรียมความพร้อมดียังที่จะขึ้นปลาบินฮะ
ยังไม่ได้ตกลงโอเคอะไรเลย
เออ
แล้วก็
แนนเอาเลย
เอากับแอดเปรี้ยวเด้
ไม่ร่วงไม่ร่วงเอ้ยแนนไม่ร่วง
เขารัดอย่างดีนะเขารัดอย่างดี
อย่างเดียวไม่ร่วงโซฟากับ ปลาบินอะไรสนุกโซฟา ปลาบินอะไร ปลาบินสนุก
โซฟานี่คือดึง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 เลยอ่ะ
โซฟานี่เหนื่อย
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นความสนุกนะคะก่อนที่เด็กๆจะเปิดเทอมนะคะ นะคะ
โอ้ยเต็มเลย คว่ำไหมคว่ำลงไหม
เอา
คว่ำลงให้เป็นปราสาททรายไหม
โอ้โห แอดมินทำอะไรลูกแอดมินทำอะไรคะทำปราสาทอะไรลูก
โอ้ยอ่างน้ำอ่างน้ำ
โอ้ โอ
เอา
้
ขาไปตรงๆ
ได้อ่างน้ำใหม่ได้อ่างน้ำใหม่เอ้ย
ถมขาถมขาไว้ถ้มขาไว้
เอ ย
เอาแล้ว
เอ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปโอเคเรากลับบ้านแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับกลับกลับ
ปลาเงือก ปลาเงือกปลาเงือก
กลับ กลับ ล้างขาก่อนไหมนี่
เขาก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เขาฉลาดนะเนี่ย เออ ไปล้างน้ำด้วยเห็นไหมน่ะ เออฉลาดฉลาด มาใหม่มาใหม่มาใหม่
นาน
ล้างน้ำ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 
หลบ
เอาล้างของล้างของล้างของ เอาล้างของโอ้ย
ของเล่นไม่รักดี
มีคนมา นะคะ เล่นน้ำนะคะ เด็กๆนะก่อนเปิดเทอมนะเยอะแยะมากมายนะคะ ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ ซึ่งที่นี่เป็น น้ำจืดนะคะ น้ำจืดอยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆที่นะ ที่เราอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ห่างไกลมากเกินไปนะคะ อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ
เป็นเหวอ
มีน้อยก็ได้ของเล่นสมใจเลยนะ มีน้อยเก็บอันนี้ไว้นะลูกนะ เพราะว่าจะได้ใส่ถุงกลับบ้านด้วยค่ะลูก
โอเคไหม
โอเคไหม
เอาไปขุดบ้านป้าแอนนะ
สู้ๆยกโบกมือหน่อย
<laughs>
โอ้พังหมดแล้ว